สวัสดีค่ะ คนวันศุกร์นะคะ แม่หมอมาแล้วค่ะ มาบอกดวงคนเกิดวันศุกร์ สัปดาห์ที่สองของเดือนกันยายนนะคะ จากวันที่แปดถึงสิบสี่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คนวันศุกร์ คุณได้ไพ่ดวงดาวค่ะ ดวงดาวแห่งความหวังนะคะ หน้าไพ่บอก เป็นช่วงพักผ่อน เพื่อผ่อนคลาย เพื่อการเริ่มต้นใหม่ นะคะ เดี๋ยวมาฟังคำทำนายต่อเลยค่ะ ไพ่ดวงดาว ถ้าเรื่องการเงินนะคะ การเงินคนวันศุกร์คุณมีรายได้เข้ามาต่อเนื่องค่ะ สัปดาห์นี้รายได้ดีค่ะ จากความสามารถพิเศษของคุณนั่นแหละค่ะ อาจจะเป็นก้อนโตหรือได้ของชิ้นใหญ่ของมีราคา ของที่คุณชอบ คุณก็ซื้อหาได้ด้วยตัวเองนะคะ อ่ะ และการทำอะไรก็ดีเป็นช่วงขาขึ้นนะคะ มีโอกาส คุณก็รีบเลยนะคะ สัปดาห์นี้ รับรองทุกอย่างดีค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะ มาถึงการงานคนวันศุกร์ เป็นช่วงเติบโตรุ่งเรือง อาจได้ตำแหน่งมีชื่อเสียงดีค่ะ แต่คุณอาจมีการเดินทางบ่อย ไปแล้วก็สำเร็จค่ะ เป็นช่วงจังหวะดี ทั้งงานการเดินทางติดต่อ ผ่านอุปสรรคไปได้ราบรื่นนะคะ ความรักคนวันศุกร์ค่ะ สัปดาห์ที่สอง เป็นช่วงที่มีความสุขกับความโสด หรือการไม่มีใครก็สบายดีในทุกอย่างของคนวันศุกร์นะคะ ที่ยังไม่มีใครตอนนี้ก็รู้สึก พอใจหรือไม่คิดจะมีเลยนะคะ เป็นแค่สัปดาห์นี้เท่านั้นแหละค่ะ คนมีคู่ก็ไม่มีปัญหาอะไรกัน ความรักสงบดี ราบรื่นค่ะ มาสุขภาพคนวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้สุขภาพค่อนข้างดีค่ะ ถ้าเจ็บป่วยก็จะเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะ บางคนก็ไข้เลือดออก โลหิตจาง โรคเกี่ยวกับเม็ดเลือด ขอให้หมั่นตรวจสุขภาพ และดูแลรักษาให้ใกล้ชิดนะคะ แล้วคุณก็จะ ปลอดภัย รักษาได้ทันค่ะ แล้วมาพบกับแม่หมอใหม่สัปดาห์หน้า อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ